คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกรกฎาคม 2566 ของคนที่เกิดในวันศุกร์นะ มาดูกันว่าชาววันศุกร์นะในเดือนกรกฎาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ LINE Official ก็ดีทางเพจก็ได้นะ IG ก็ได้ TikTok ก็ได้นะทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ Inbox มาจองคิวกันก่อนเนาะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์กรกฎาคม 2566 เป็นอย่างไร ใบแรกมาดูเหมือนกับว่า ชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะโดดเด่นนะ โดดเด่นจนคนอิจฉา <laughs> นะ ดูจากพลังงานมีโอกาสที่คุณจะโดดเด่นจนคนอิจฉา แต่ว่าอย่าไปหลงนะ หรือไปไหลตามความคิดคนอื่นเนาะนะ คนที่อิจฉาคุณ คนที่นินทาว่าร้ายคุณ ต้องบอกว่าเขาน่าสงสาร เขาอยากมีชีวิตที่ดีแบบคุณ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณดีอยู่ ก็อย่า ไปใส่ใจเนาะเมตตาเขาไปนะแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขจะดีที่สุดเลย ส่วนในเรื่องของสุขภาพหรือร่างกายของคุณนะ ช่วงนี้ถ้าจะมีก็คือโรคเครียด หรือความคิดเยอะคิดหนักคิดมากนี่แหละ จากการที่คุณอาจจะแคร์ความรู้สึกของผู้คนเยอะนิดหนึ่ง ต่อมาค่ะ เรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินเป็นอย่างไร การเงินดูจากพลังงานไพ่ขึ้นพลังงานการงานมานั่นหมายความว่า ยิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้อยู่แล้วนะยิ่งคุณสร้างงานหรือว่าทำหน้าที่ของตัวเองดีการเงินมันก็มั่นคงนะมันก็บริหารจัดการตัวเองไปได้เรื่อยๆนะ เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไรดูจากพลังงานต้องบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างมีหลักมีฐานนะพึ่งพาอาศัยได้ในขณะเดียวกันเขาก็อาจจะพึ่งพาคุณเหมือนกันแต่ว่าก็ต่างตอบแทนเนาะต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะต่อมาค่ะเรื่องของ บ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงดูจากพลังงานต้องบอกว่าความมั่นคงเนี่ยมีโอกาสจะเกิดขึ้นนะมีโอกาสจะเกิดขึ้นคือต้องบอกว่าคุณเป็นคนสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้นี่แหละอาจจะมีต้องซ่อมแซมบ้างนะบ้านเอ่ยรถเอ่ยที่ดินเอ่ยคอนโดเอ่ยนะแต่ว่าบริหารจัดการได้แก้ไขได้นะมันมีแค่ต้องซ่อมแซมแค่นั้นเองนะคะต่อมาค่ะเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักดูจากพลังงานเหมือนจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอาจจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพื่อนฝูงพี่น้องมีลูกน้องใหม่มาหรืออาจจะมีโอกาสมีความรักใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะต่อมาค่ะเรื่องของ เรื่องของปัญหาอุปสรรคมีไหมถ้าดูจากพลังงานมีในแง่ของการที่คุณอาจจะคาดหวังเรื่องของการเงินคือเหมือนกับคนมีความคาดหวังในเรื่องของการเงินค่อนข้างมากแล้วก็กำลังอยากให้มีเงินเข้ามาเยอะๆนะ ซึ่งดูจากพลังงานจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าคุณลงมือทำคุณทำได้นะขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำหรือคุณอาจจะกำลังคิดอยากจะ มีเขาเรียกว่าอะไรอะรายได้เสริมหรืออาชีพเสริมก็ได้นะซึ่งดูจากพลังงานถ้าคุณลงมือทำมีโอกาสเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดจะทำอะไรทดลองเลยค่ะนะไม่ต้องลงทุนมากมายเอาแบบเดี๋ยวนี้เขามี เขาเรียกว่า ship dropship หรอหรือว่าชิปปิ้งมีอะไรแบบที่แบบไม่ต้องเสียเงินอะลองดูก่อนโพสต์ดูก่อนนะทำได้เลยนะลองดูก่อนถ้าไม่ลองไม่รู้เนาะต่อมาค่ะความรักเจาะลึกนิดหนึ่งเห็นไหม ถ้าโสดอยู่มีโอกาสเจอคนใหม่ๆเข้ามาแน่นอนมีโอกาสขยับขยายความสัมพันธ์ด้วยมีโอกาสเจอ คนที่จะมาเป็นแฟนอะ ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยมีโอกาสชัดเจนมากมีโอกาสมากๆเลยมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ในอีกระดับหนึ่งส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอาจจะได้แต่งงานมีลูกมีครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ถ้าเกิดเงินงอนกันอยู่ดูจากพลังงานมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะต่อมาอะไรอีกที่ต้องระมัดระวัง ระวังเรื่องของการเดินทางระวังเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยมีสติในทุกย่างก้าวเนาะนะคะแล้วก็ระวังเรื่องโรคเครียดอย่างที่บอกไประวังสุขภาพอะค่ะดูแลสุขภาพให้ดีๆแล้วมันจะโอเคหมดนะต่อมาเรื่องของ ความสำเร็จดูจากพลังงานมีโอกาสสำเร็จเลยเห็นไหมเป็นคนเก่งมีความสามารถโอกาสจะประสบความสำเร็จมีสูงผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะทำอะไรเขาก็มองเห็นเห็นคุณค่าเห็นความสามารถเห็นศักยภาพเห็นความรับผิดชอบเห็น ผลงานของคุณเป็นที่ประจักษ์อย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของการงานเจาะลึกอีกหน่อยนะการงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบบ้างแต่คุณเอาได้จัดการอยู่ เอาอยู่จัดการได้นะ จัดการได้อยู่นะเหมือนกับว่าปัญหาอุปสรรคมัน ขี้ปะติ๋วอ่ะคุณเก่งกว่าที่คุณรู้ตัวซะอีกคุณจัดการได้หมดอยู่แล้วฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนโชคลาภมีไหมดูจากพลังงานมีโอกาสมีโชคมีลาภนะมีโอกาสมีโชคมีลาภจะมีคนมาหยิบยื่นโชคลาภให้นะถ้าไม่ละโมบโลภมากได้แน่นอนนะคะแล้วทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีละกันนะสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีกสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออาจจะมีคนมาหยิบยืมยืมเงินยืมทองมาขอความช่วยเหลือเยอะนิดนึง นะเพราะฉะนั้นแล้วช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกันอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนจะได้ไม่ต้องลำบากและเราก็จะไม่ต้องเครียดด้วยนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนกรกฎาคม 2566 นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย